สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหมานะครับ เป็นพันธุ์มารีนอยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูความสามารถของน้องกันนะครับผม สิ่งจูงใจก็คือของกินครับ จีโร่ heel heel Good boy จีโร่ down down Sit To left To left Speak Down Sit คอย นะครับ พอเขาทำตามคำสั่งเราเนี่ย เราก็จะให้อาหารเขากินนะครับ คำบอกคำสั่งก็ไม่ยากครับ Heel เป็นการให้เขามาอยู่ข้างลำตัวด้านซ้ายเรานะครับผม ส่วน down ก็คือให้เขานอนลงไปนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ Down Down แล้วก็ชูสองแขนครับ To left ให้น้อง speak ครับ คือเห่า มา Heel To left Speak Good boy มา heel แล้วก็ให้รางวัลน้องครับ Heel To left บ๊ายบาย <laughs> แค่นี้แหละ